คุณผู้ชมคะถ้าจะพูดถึงการจัดงาน Bangkok Gems and Jewelry Fair นะคะจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่เป็นประจำทุกปีค่ะต้องบอกเลยว่าเป็นงานติดอันดับ1ใน5ของโลกนะคะซึ่งเราจะมาพูดคุยกันถึงการจัดงานในครั้งนี้กับท่านประธานสมาพันธ์อัญมณีเครื่องประดับและโลหะมีค่าแห่งประเทศไทยท่านสมชายพรจินดารักษ์ซึ่งท่านดำรงตำแหน่งกรรมการสภาหอการค้าไทยด้วยค่ะท่านประธานสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พูดถึงการจัดงานหน่อยค่ะจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ทุกปีเลยนะคะ Bangkok Gems and Jewelry Fair
ครับงาน Bangkok Gem Jewelry Fair นี่เป็นงานที่ทำชื่อเสียงประเทศไทยมากในเรื่องของอุตสาหกรรมอัญมณีเครื่องประดับไทย
ค่ะ
เราติด1ใน 5 top 5 ของโลกมาโดยตลอดนะครับ พูดถึงเรื่องของ Demand Supply เนี่ย ผมถือว่า Bangkok Gem Jewelry Fair เนี่ยเปรียบเหมือนหัวรถจักรของอุตสาหกรรมนี้นะครับ ก็จะนำพาอุตสาหกรรมนี้ไปสู่ตลาดโลก
ค่ะ
เปรียบเหมือนเวทีเป็นเวทีหน้าต่างโลกที่ทำให้ SME ระดับล่างระดับกลางระดับใหญ่ทุกรุ่นได้มาโชว์ศักยภาพตัวเองให้สายตาชาวโลกได้เห็น งานนี้เปรียบเหมือนเป็นกลไกเครื่องมือตัวหนึ่งในการสนับสนุนการส่งออก
ค่ะ
แล้วก็เป็นการดึงคนทั่วโลกให้ได้มาเห็นนวัตกรรมของคนไทย ฝีมือคนไทยการออกแบบนะฮะความปราณีตของประเทศไทย
ค่ะผู้ประกอบการที่ร่วมงานรวมถึงประชาชนที่ไปร่วมชมงานเนี่ยนะคะจะได้ประโยชน์อะไรบ้างจากการจัดงานนี้คะ
ประโยชน์ที่คุณได้รับหนึ่งเนี่ยมาเรียนรู้นะครับ มาเห็นของจริง ในแฟร์เนี้ยเราจะไม่มีสินค้าประเภทอื่นปนเลยกว่า 3,000 รายเนี่ยอยู่ในนี้เนี่ยทำให้งานนี้เนี่ยเป็นที่นัดพบของ buyer จากทั่วโลกที่เขารู้เข้ามาแล้วเป็น meeting point เลยอะนะฮะ
ค่ะ
มาซื้อมาดูดีไซน์ใหม่ มาดูนวัตกรรมใหม่ เรื่องงานเจียระไนเพชรพลอยเราเนี่ยนะเราก็ออกแบบใหม่ๆดีไซน์ใหม่ๆมาเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่าเวที Bangkok Gem เนี่ยมันจะโชว์ศักยภาพของคนไทยให้ชาวโลกได้เห็น
ค่ะแบบนี้เห็นว่ามีเรื่องของ Duty Free หรือว่าเรื่องของอากรที่เป็นพิเศษด้วยอยากให้ท่านเล่าให้ฟังถึงเรื่องนี้หน่อยค่ะ
ครับคืออย่างนี้นะ คนที่ไม่ได้อยู่ธุรกิจนี้อยากจะมาเริ่มเรียนรู้อยากจะเข้าสู่อาชีพนี้ท่านต้องมาดูของจริงในงาน
ค่ะ
Bangkok Gem Jewelry Fair เราได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐส่งเสริมนะฮะอุตสาหกรรมนี้ให้เป็นหน้าเป็นตาประเทศเนี่ย คุณมางานนี้ในช่วง งานแฟร์เนี่ย5วันนี้ คุณซื้อสินค้าในงาน Bangkok Gem เนี่ยได้ยกเว้นอากร 20% ถามว่าบางคนก็บอกทำไมต้องไปลด
ค่ะ
duty ก็1เพื่อสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมอุตสาหกรรมนี้2เนี่ยเราต้องการ boost ให้คนทั่วโลกมาซื้อขายขายที่นี่ เราก็ต้องมี อะไรพิเศษที่เป็น incentive ให้กับผู้ซื้อถูกไหมครับผู้ซื้อก็จะได้มาประเทศไทย
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นตัว magnet ตัวหนึ่งที่จะดึงให้ผู้ซื้อเข้ามามี traffic ในประเทศไทยมากขึ้น แล้วก็อยากซื้อสินค้าพวกนี้ต้องมาเมืองไทย
ค่ะอยากให้ท่านประธานพูดถึงความสำเร็จในการจัดงานในปีที่ผ่านมานะคะแล้วก็ท่านคาดหวังกับการจัดงานในปีนี้อย่างไรบ้างคะ
ครับ ในแฟร์ครั้ง56นี่นะก็ได้กราบเรียนเชิญท่านนายกรัฐมนตรีมาเป็นประธานเปิดงาน ท่านก็ได้มาเห็นแล้วก็เห็นอุตสาหกรรมเราเนี่ย เป็นอุตสาหกรรมที่เรายังสามารถเติบโตไปได้ไกล วันนี้เรามี Market Share ในตลาดโลก 1.76% นะเราสามารถเพิ่มเป็น 2.5% หรือ 3% ได้ไม่ยาก ผมยืนยันนะครับ แล้วก็ทำให้คนเข้าสู่อุตสาหกรรมนี้ได้ง่ายขึ้นนะฮะเมืองไทยจะเป็นฐานการผลิตและฐานการค้าขายส่งออกทั่วโลกนะฮะโดยเฉพาะ AEC เนี่ยที่เราเพิ่งเริ่มรวมตัวกันเมื่อปลายปี 58 เนี่ย ผมมั่นใจนะจากนี้ไปอีก 3-5 ปี ประเทศไทยจะเป็น gateway นะของอัญมณีเครื่องประดับเนี่ยไปสู่ภูมิภาคนี้ทั้งณวันนี้เรามี 60 กว่าล้านคน เรารวมแล้วเป็น 600 ล้านคนกำลังซื้อมันมากขึ้นนะฮะแล้วเรื่องของโน้ตฮาวเรื่องการผลิตเรื่องการส่งออกเนี่ยคนไทยไปไกลมากแล้ว เพราะฉะนั้นนี่ถือเป็นความสำเร็จที่ทำมาเป็นรูปธรรมและจับต้องได้ เวที Bangkok Gem ถึงบอกว่าเป็นเวทีเป็นกลไกตัวหนึ่ง เป็นเครื่องมือตัวที่สามารถนำให้พวกเราอุตสาหกรรมนี้และ SME เนี่ยสามารถเข้ามาเติบโตได้ในอนาคตอันไม่ไกลนะครับ
ค่ะสุดท้ายนี้ต้องขออนุญาตท่านประธานเชิญชวนประชาชนไปร่วมงานนี้ด้วยนะคะ
ครับอยากกราบเรียนเชิญ ท่านผู้ที่ดูรายการนี้แล้วก็ ประชาชนทั่วไปนะครับ ถ้าสนใจดูอัญมณีซื้อของดีราคาถูกราคาขายส่ง อยากให้ท่านมาดูด้วยตาตนเองว่าคนไทยทำได้ขนาดนี้ Bangkok Gem Jewelry Fair เป็นหน้าตาของประเทศไทยครับ อยากให้มาสนับสนุน แล้วก็ส่งเสริมคนไทยด้วยกันเองครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะต้องขอเชิญชวนนะคะให้คุณผู้ชมไปร่วมสัมผัสกับความยิ่งใหญ่ของอุตสาหกรรมอัญมณีไทยนะคะในงาน Bangkok Gems and Jewelry Fair จัดขึ้นระหว่างวันที่ 24 ถึง 28 กุมภาพันธ์ที่ Impact เมืองทองธานีค่ะวันนี้ต้องขอบพระคุณท่านประธานที่มาร่วมพูดคุยกับเราในรายการวันนี้นะคะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ